สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยได้มีการแจกตั๋วนะครับ ตั๋วนี้ก็คือตั๋วการเลือกตัวละคร หก ดาวเลเวล สองร้อย นะครับ มันคือตั๋วฉลองครบรอบ เจ็ด ปีนั่นแหละ ที่ผมเคยทำคลิปสรุปมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ย จะไม่ยาวนะครับ เพราะว่าผมเคยสรุปมาให้แล้วเนาะไอตั๋วนี้เนี่ยทำไมเขาถึงแจกใช่ไหมคือครั้งก่อนน่ะเขาบอกว่ามันบั๊กนะครับ ผมไม่รู้ว่าบั๊กเพราะอะไรเนาะ แต่เขาบอกว่ามันน่าจะบั๊กหรือว่าเขาลืมใส่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือมันไม่มีเจ้าไอเซนกับอิจิโกะ artwork นะครับ คือไม่มีไอเซนหกปีกับโกะ artwork เขาก็เลยทำการแจกใหม่นะครับ และก็น่าจะบั๊กจริงแหละ เพราะว่าไอตู้เปิดฟรีรายวันเนี่ย ที่ทุกคนได้เปิดกันเนี่ย ใครที่เปิดถึงรอบสิบแล้วในวันนี้นะ วันนี้เนี่ยรอบที่สิบเอ็ดมาจากไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็ การันตีห้าดาวด้วยนะครับ มันคือรอบสิบรอบที่สองอ่ะนะครับ มันการันตีเลยนะครับ น่าจะบั๊กจริงๆนะครับ ไอตัวนี้ก็แจกมานะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมจะมาบอกว่า ไอสองตัวละครนี้สามารถเลือกได้นะ อ่า หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเออมันก็เลือกได้แหละ แต่ผมจะมาเตือนนิดหน่อยนะครับ สองตัวละครตัวนี้ออกจากตั๋วฟรีได้นะครับ แต่ดูอย่างไอเซนผมตั๋วฟรีไม่เคยออกเลยหนึ่งปีนะครับ แต่อิจิโกะเนี่ยในหนึ่งปีผมออกมาแล้วสี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น คุณต้องลองดู คุณต้องลองดูเองว่าคุณอยากได้อะไรนะครับ ไอคลิปที่ผมเคยพูดไปเนี่ยเดี๋ยวผมแปะแปะลิงก์ไว้ตรงใต้คอมเมนต์แล้วกันสำหรับไอคลิปที่ผม อธิบายในการเลือกตัวละครพวกนี้นะครับ ผมแยกมาเป็นหลายองค์ประกอบมากเลยนะครับ ว่าไอตัวแบบนี้เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ ตัวแบบนี้เหมาะกับการเอาไว้ทำแบบนี้นะครับ ผมอธิบายไว้เยอะนะครับ แต่ไอเซนกับอิจิโกะเนี่ยจะอยู่หมวดหมู่ตัวละครเก่งนะครับ เพราะว่าในบรรดาตัวละครที่เลือกฟรีมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าสองคนนี้คือระดับต้นๆนะครับ ก็ไอเซนน่าจะเก่งสุดเลยนะครับ ในบรรดาที่มีให้เลือกสำหรับสาย skill เนาะ คือดูดีสุดเลยนะครับสำหรับสาย skill คือได้ปุ๊บเล่นฉิวเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะมาคอยแนะนำคอยเตือนหน่อยหนึ่งคือ ผมไม่ค่อยแนะนำมาให้ เลือกไอเซนกับอิจิโกะในกรณีที่คุณมีแล้วนะครับ ในกรณีที่คุณอยากจะเอาไปปลดคัมภีร์ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เขาไม่ได้มีฟรีๆแบบนี้ให้บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปเลือกตัวละครที่มัน มีประโยชน์อื่นๆดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณจะเลือกอันนั้นแล้วแต่คุณนะ เพราะว่าอันนี้ผมแค่บอก ในมุมมองของผมเฉยๆนะครับ แต่ถ้าคุณจะเลือกเพื่อเอาไปปลดคัมภีร์สอง สาม สี่เนี่ย โอเค ผมไม่ว่าถ้าคุณอยากจะปลดนะ เพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเป็นห้าทับห้าก็อาจจะก้ำกึ่ง แต่ตัวผมเนี่ยอิจิโกะ artwork มีสี่ตัว ผมไม่เอาตัวที่ห้า ผมคิดว่ามันออกจากตัวได้ในอนาคตก็ไปเอาตัวอื่นนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมัน จิ้มได้สิบตัวแล้วก็ออกหนึ่ง ผมว่าจะไปจิ้มตัวละครที่มันออกยากๆหน่อย หรือตัวละครที่มันมีประโยชน์อื่นๆหน่อยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวผมเคยมีบอกหมดแล้วนะครับ ในคลิปที่สรุปไปครั้งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเนาะ ก็ เอาคลิปนี้ไปเสริมกับคลิปที่แล้วได้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มาพูดถึงอิจิโกะอาร์ตกับไอเซนหกปีนะครับว่ามันน่าเลือกไหมนะครับก็น่าเลือกสำหรับคนที่ไม่มีเพราะว่ามันเก่งนะครับแต่สองคนนี้ไม่ได้ออกจากตั๋วนะครับพูดง่ายๆ คุณ เวลาคุณจะเลือกไอเซนกับโกอาร์ตก็คือคุณต้องคำนึงว่า คุณต้องการไปเพราะมันเก่งเท่านั้นเลยนะครับประโยชน์อื่นๆมีไหมไม่มีมันมีแค่เก่งเก่งของมันนี่คือการลงอีเวนต์ปกตินะคือแบบลง guild hard ลงหอคอย มันเป็นเทพเลยนะไอ้สองตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะยิ่งไอเซนเนี่ย ตัวหลักในการผ่าน guild hard หัวหน้าหน่วยด้วยนะครับเป็นตัวละครสาย skill ที่เป็นตัวหลักเลยอะนะครับในการผ่านหัวหน้าหน่วยนะครับ ผ่านยมทูตเหมือนกันนะครับคือโหดมากๆอิจิโกอาร์ตเช่นกันนะครับไปได้เลยทั้งไร้สังกัดทั้ง ยมทูตนะครับไปได้เหมือนกันเลยเนาะอ่าผมก็มาทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับอยากได้ก็ลองดูเนาะแต่ว่าไอตัวพวกนี้ถ้ามีอยู่แล้วตามที่บอก ผมแนะนำตัวละครที่มีประโยชน์อื่นๆอาจจะไม่เก่งเท่าอิจิโกะเท่าไอเซนแต่มีประโยชน์ในเรื่องของ โบนัสบันทึกสงครามอย่างอิโนเอะหรือ ตัวละคร drop น้ำหอมไอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับซึ่งสามารถไปดูได้ในคลิปที่แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวผมแปะไว้นะไอ้นี้ผมขายบ่อยมากเลยนะครับเผื่อคนพลาดกันนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ลองไปดูนะอ่าอันนี้คือผมมาอธิบายระหว่างไอเซนกับอิจิโกะเฉยๆนะครับมันก็ดีมันก็ดีดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวระดับอ่าเป็นตัวเลือกระดับต้นๆเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่ต้องการเอาตัวละครเก่งนะครับเพราะว่าถึงผมบอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ในเรื่องอื่นๆในเรื่องของ drop โบนงโบนัสก็จริงแต่ว่ามันมีประโยชน์มากในการผ่านหอคอยในการผ่านกิลในการผ่านดันปกติคือพวกนี้คืออยู่ระดับแบบจุดสูงๆของระดับต้นๆของเกมแล้วนะครับประมาณนี้เลยคลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ